ช่วงนี้ ตอนเช้าๆหรือสายๆเนี่ย บางทีเราจะเห็น สัตว์บางชนิดนะเช่นพวก กิ้งก่าจิ้งเหลนนะ มันมานอนอาบแดด อาจจะตรงสะพานบ้างหรือว่าตรง ริมถนนบ้าง หรือถ้าเดินไปในป่า นะ บางทีก็จะเจอ งูเนี่ยนะมัน นอนนะรับแดดอยู่ตรง พื้นที่ที่มันโล่งๆนะ บางที เดินเข้าไปใกล้เนี่ยนะมันถึงรู้ตัว อาจจะเป็นเพราะมันกำลังเพลินกำลังสบายนะ ทำไมมันทำอย่างนั้นนะการตากแดด เพราะว่า มันหนาว และสัตว์พวกนี้เนี่ยมันเป็นสัตว์เลือดเย็น ก็คือว่ามัน ไม่มีความสามารถในการ ทำความอุ่นให้กับตัวเอง งั้นความอุ่นจะเกิดขึ้นได้จะต้องอาศัย สิ่งภายนอกนะ เช่นแสงแดด อันนี้ต่างจากคนเรานะคนเราเนี่ย ได้เปรียบกว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ย ตรงที่ว่าร่างกายเราเนี่ยมันสามารถที่จะ สร้างความอบอุ่น ได้ด้วยตัวเอง เราจึง ถือว่าเป็นสัตว์เลือดอุ่น ซึ่งก็มีสัตว์ประเภทนี้อยู่มากนะ การที่เราเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยก็ทำให้เรา มีความอบอุ่นอยู่ในตัว อย่างที่เราทราบดีอยู่แล้วนะว่าคนเราเนี่ย ถ้าไม่เจ็บป่วยอะไรก็อุณหภูมิก็ประมาณเนี่ย36 37 36 กว่า เวลา เขาจะ ตรวจสอบว่าเนี่ยใครป่วยไม่สบายนี่ก็ดูตรงอุณหภูมินี่แหละ ว่ามันอุณหภูมิสูงไหมเกิน37ไปหรือเปล่า ถ้าเกินก็แสดงว่าป่วย ซึ่งที่จริงเนี่ย ไอ้ความป่วยเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า ไอ้ความที่มีอุณหภูมิสูงเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่ามีเชื้อโรคเข้ามา แล้วเชื้อโรคมันทำให้ ร่างกายเราเป็นไข้นะ ไอ้ที่ร่างกายเราเป็นไข้เนี่ยเพราะมันเป็นความตั้งใจของร่างกายเราเอง ที่จะเพิ่มความร้อนให้สูงขึ้น เพื่ออะไรนะก็เพื่อฆ่าเชื้อโรคนะ เชื้อโรคเนี่ยที่มันเข้ามาสู่ร่างกายเราเนี่ย จำนวนมากเลย ถ้ามันเจอความร้อนที่สูงขึ้นในร่างกายเรา มันก็จะตายนะ อันนี้เป็นวิธีการของ ร่างกายเราในการ กำจัดเชื้อโรค ซึ่งก็ไม่ได้ว่าจะกำจัดได้ทุกชนิดนะก็อย่างที่เราทราบเนี่ยเป็นไข้แล้วก็ยัง ป่วยหนักได้ แต่ว่าถ้าเป็น เชื้อโรค หลายชนิดทีเดียวพอมันเข้าสู่ร่างกายเราพอเราเป็นไข้ อาจจะเป็นไข้แบบจัดๆเนี่ย แต่พอหายไข้เนี่ยเชื้อโรคมันก็ตาย หรือผู้ใหญ่ก็คือว่าพอเชื้อโรคมันตายร่างกายมันก็หายไข้ แล้วกลับเป็นปกติ อันนี้ก็เป็น ความได้เปรียบนะของคนเรานะเมื่อเทียบกับ สัตว์เลื้อยคลาน เรามีความสามารถในการ เพิ่มอุณหภูมิหรือสร้างความอบอุ่นขึ้นในร่างกาย ซึ่งทำให้เราอยู่ในที่หนาวหรือทนหนาวได้มากกว่าสัตว์เหล่านี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะ เยียวยาตัวเองได้เวลามีเชื้อโรคเข้ามาในร่างกาย เยียวยาด้วยการ ฆ่ามันด้วยความร้อนหรือการเป็นไข้ คนเราเนี่ยมีความสามารถนะในการที่จะ สร้างอุณหภูมิหรือความร้อน แต่ว่าบางครั้งเนี่ย เวลาอากาศหนาวมากๆเนี่ย อุณหภูมิที่ สร้างขึ้นมาในร่างกายก็อาจจะไม่เพียงพอ นี่คือเหตุผลว่าเรา จึง ใช้ผ้าห่มนะหรือว่าเสื้อหนาๆเนี่ย คลุมกายนะเวลาอากาศหนาวๆอย่างช่วงนี้เนี่ย นะเราต้องอาศัยผ้าห่มเลยทีเดียวนะกลางค่ำคืน ขาดผ้าห่มไม่ได้ ถ้าถามว่าผ้าห่มมีไว้ทำไมนะ หลายคนก็ตอบว่าเพื่อ ทำให้ร่างกายอบอุ่น คำตอบนี้ก็ดูเหมือนถูกนะแต่จริงมันก็ ยังไม่ถูกทีเดียวนะเพราะมันมีนัยยะว่า ผ้าห่มเนี่ยมันสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเราหรือมัน เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเรา ที่จริงผ้าห่มมันทำไม่ได้นะ ผ้าห่มเนี่ยมันไม่สามารถจะ สร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราได้เลย นะแม้แต่องศาเดียวนะ แต่ที่เรารู้สึกอบอุ่นเนี่ย เมื่อเราอยู่ใต้ผ้าห่มหรือ ใส่เสื้อหนาๆเนี่ย ก็เพราะว่าผ้าห่มหรือเสื้อเนี่ยมัน ช่วยเก็บกักความ ร้อนหรือความอบอุ่น ที่แผ่มาจากร่างกายของเรา มันทำได้เท่านี้แหละคือมันเก็บความร้อน หรือเก็บความอบอุ่น ซึ่งก็มาจากร่างกายของเรานี่แหละมันไม่ได้มาจาก ผ้าห่ม แต่การที่มันเก็บความอบอุ่นในร่างกายเรามันก็ทำให้ เราอุ่นมากขึ้น บางที คนไม่เข้าใจนะคิดว่า ความอบอุ่นนี่มันมาจากผ้าห่มไม่ใช่เลย มันมาจากร่างกายของเรา นะเพียงแต่ว่ามันกักเอาไว้ไม่ให้ ถ่ายเทสู่อากาศ นะภายนอกหรือรอบตัว พออากาศพอความอบอุ่นในร่างกายเรามันถูกกักเก็บเอาไว้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวเราอุ่นมากขึ้นก็เลยทนหนาวนะได้มากกว่าเดิม นะ แต่ก็ต้องอย่าไปเผลอเข้าใจว่าความอบอุ่นนั้นมันมาจากผ้าห่มหรือมาจากเสื้อนะ มันมาจากตัวเรานี่เอง อยู่ที่ว่าเราจะเก็บกักความอบอุ่น ในร่างกายเราได้มากแค่ไหน ที่จริงตัวเราเนี่ยไม่ว่าร่างกายหรือจิตใจเนี่ยมัน สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆมากมายนะ แต่บางทีเราก็ ไปนึกว่าเป็นเพราะเหตุอื่นมากกว่า อย่างเช่นเวลาคนเนี่ยมา พาตัวเข้ามาอยู่ในป่าอยู่ในที่สงบสงัด จะเป็นที่นี่หรือว่า แถวอุทยานแห่งชาติ หรือว่าป่าที่ไหนก็แล้วแต่ หลายคนจะรู้สึกถึงความสงบ สัมผัสได้ถึงความสงบนะ ในจิตใจ แล้วแบบนี้หลายคนก็เลยคิดว่าเนี่ย ป่าเนี่ยมันทำให้ใจเราสงบ พูดอย่างนี้ก็อาจจะทำให้เข้าใจว่าความสงบนี่มาจากป่านะที่จริงไม่ใช่หรอก ความสงบเนี่ยมันมี อยู่ในจิตใจของเราอยู่แล้ว นะ เพียงแต่ป่าช่วยเสริมหรือช่วยดึงเอาความสงบจากใจเราออกมาให้เราสัมผัสได้ อยากจะพูดอย่างนั้นเนี่ย ความสงบมีอยู่ในจิตใจเราอยู่แล้ว นะ มันไม่อยู่ที่ป่ามันไม่อยู่ที่เกาะแก่งที่ไหน เพียงแต่ว่าพอเราไปอยู่ในสถานที่นั้นเนี่ยสถานที่นั้นมันช่วยดึง นะ เอาความสงบในจิตใจของเราออกมา หรือช่วยรักษาความสงบในจิตใจของเราไม่ให้ แผ่กระจายออกไปเหมือนกับผ้าห่มที่มันช่วยรักษาความอบอุ่นที่ ไม่ได้มาจากไหนแล้วก็มาจากร่างกายของเรา นะป่าเนี่ยหรือว่าธรรมชาติเนี่ย มันก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องความสงบนะ ใจเรามีความสามารถที่จะสงบได้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ป่าเนี่ยหรือธรรมชาติเนี่ยมันช่วย ดึงออกมาหรือว่าช่วยรักษาเอาไว้ ไม่ให้ กลายเป็นความฟุ้งซ่านนะ แต่ถ้าว่าคนเราเนี่ย รู้จักรักษาความสงบ ในใจของตัวเองได้เนี่ย ก็ไม่ต้องพึ่งธรรมชาตินะไม่ต้องพึ่งป่าก็ได้ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีความสามารถที่จะ ดึงเอาความสงบออกมาจากใจหรือว่า รักษาความสงบที่มีอยู่แล้วเนี่ยให้มันคงอยู่ ก็เลยต้องอาศัยตัวช่วยนะสิ่งแวดล้อม สถานที่ ป่าไม้ธรรมชาติเกาะแก่ง ความสุขก็เหมือนกันนะความสุขมันก็มีอยู่แล้วในใจเรา แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะก็ไปคิดว่าเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงมันจะ ทำให้เราได้มีความสุขนะ แต่ที่จริงเนี่ยมันไอความสุขที่เกิดจากรูปรสกลิ่นเสียง พวกนี้เนี่ยมันก็เป็นของชั่วคราว แล้วมันก็ไม่ใช่เป็น ความสุขที่ออกมาจากใจของเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่เรานะรู้จัก นะ รักษาความสุขในใจหรือว่า ช่วย ปัดเป่า สิ่งที่มัน ก่อกวนปั่นป่วน ความสุขในใจเราเนี่ย ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ย ความสุขมันก็แสดงตัวออกมา ให้เราได้สัมผัสได้ มันก็เหมือนกับแสงแดดนะ แสงแดด หรือแดดที่มันส่องสว่างจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันก็ดวงอาทิตย์นี่ก็ส่องสว่างอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งเนี่ยมันมืด บางครั้งมันครึ้มเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าแสงแดดหรือแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันลดน้อยถอยลงไป แสงแดดก็ยังเหมือนเดิมยังแผ่มาจากดวงอาทิตย์เท่าเดิม แต่ที่มันมืดที่มันครึ้มเพราะว่ามีเมฆมาบัง เมฆเนี่ย ถ้าว่าหายไปเมื่อไหร่นะ ความสว่างก็ปรากฏ แต่เป็นความสว่างที่มีอยู่แล้วตลอดเวลา เพียงแต่บางช่วงบางขณะ เมฆมันบดบัง อันนี้พระเจ้าก็ตรัสนะ อุปมาเนี่ยก็เหมือนกับใจของเราเหมือนกันนะ พระเจ้าตรัสว่าจิตนั้นประภัสสรนะแต่ว่า หมองมัวเพราะกิเลสมันจรเข้ามา จิตเราเนี่ยส่องสุขสว่างนะหรือผ่องใส อยู่แล้ว แต่ที่เศร้าหมอง หรือว่าที่เป็นทุกข์เนี่ยเพราะกิเลสมันจรเข้ามา เราไม่ต้องไปเพิ่ม หรือเติมความ ผ่องใสให้กับใจ เลยนะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ เอากิเลสเนี่ยมันออกไปนะ พอเราดึงกิเลสออกไป นะ ก็เหมือนกับเมฆเนี่ยที่มันพอหายไปเนี่ย ความสว่างก็เกิดขึ้นแต่เป็นความสว่างที่มีอยู่แล้วมาตลอดเวลา เพียงแต่ถูกเมฆมันบดบังแค่นั้นเอง จิตใจเราก็เหมือนกันนะสุขสว่างหรือผ่องใสอยู่ตลอด แต่ว่า ในบางครั้งหรือว่าบ่อยครั้งเลยนะ หมองมัว อันนี้เพราะกิเลสมันจรเข้ามาหรือที่จริงพูดให้ คลุมมากนะคือความหลงที่มันจรเข้ามาที่มันบดบังจิต เวลาเรามาฝึกเนี่ยฝึกสติฝึกความรู้สึกตัวเนี่ย ที่จริงเนี่ยนะสติหรือความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วในใจเรานะ มันไม่จำเป็นต้องมาเติมมาเสริมมาสร้าง แต่สิ่งที่เราทำจริงๆคือเอาสิ่งที่มัน บดบังบั่นทอนสติหรือความรู้สึกตัวออกไป สิ่งที่บดบังนะสติก็คือความลืมตัว สิ่งที่บดบังความรู้สึกตัวคือความหลงนะ ถ้าว่าไปแล้วในการปฏิบัติของเราเนี่ยถ้ามองในแง่หนึ่งมันไม่ใช่เป็นการมาเติมสติหรือเติมความรู้สึกตัวอะไรเลย เพียงแต่เรา พยายามเอาความหลงออกไป พอเราเอาความหลงออกไปนะ ไอ้ความรู้สึกตัวมันก็แสดงก็ปรากฏ เหมือนกับ พอเมฆมันจางหายไปนะ ดวงที่ก็สุขสว่างใหม่ แต่ที่จริงก็สว่างอยู่แล้วนะ เพียงแต่มันถูกบดบังด้วย เมฆเท่านั้นเอง ใจเรานี่ก็มีความรู้สึกตัว เป็นทรัพย์ หรือเป็นคุณสมบัติประจำอยู่แล้ว แต่ที่เราทุกข์ที่เราหม่นหมองที่เรา กลัดกลุ้มนะเพราะว่า ไอ้กิเลสหรือความหลงเนี่ยมันจรเข้ามา คำว่าจรเนี่ยมันแปลว่าไม่ใช่ เป็นเนื้อเป็นตัวของใจ นะมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ติดมา หรือเป็นธรรมชาติของใจนะมันเพียงแต่เป็น สิ่งที่มาชั่วครั้งชั่วคราว และเมื่อจรมามันก็มีคำว่าจรไปนะ คำว่ามีคำว่ามาเนี่ยกับไปของคู่กัน อะไรที่มาได้มันก็ไปได้นะ นั้นกิเลสที่จรเข้ามามันก็ สามารถจะไปได้เหมือนกันความหลงที่มันจรเข้ามามันก็สามารถจะไปได้เหมือนกัน จริงๆการปฏิบัติเนี่ยของเราเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรมากก็เพียงแต่ว่าเอา ความหลงออกไป หรือว่า ไม่เปิดช่องให้ความหลงเข้ามา อันนี้ก็เป็นเทคนิคเดียวกันนะกับ งาน ผลงานแกะสลักของ ช่างหรือศิลปินที่มีฝีมือเนี่ยอย่างไมเคิลแองเจโลเนี่ยนะ ผลงานด้านการแกะสลักเขานี่ นะถือว่า ยิ่งใหญ่มากนะ หินอ่อนนะ ที่ ดู ไม่น่าสนใจหรือว่าหินอ่อนที่ถูกคนก็ทิ้งแล้ว เพราะว่าผ่านมือช่างมาหลายคน นะแต่ว่า มันไม่สำเร็จนะเป็น ผลงาน ที่สวยงาม เลยเนี่ย ทั้งที่เป็นแท่งหินอ่อนที่คนก็ทิ้งแล้ว แล้วก็ผ่านงานมาแล้ว มันก็ไม่ใช่เป็นแท่งหินอ่อนที่สวยเท่าไหร่ แต่ไมเคิลแองเจโลนี่ก็สามารถที่จะแกะสลักให้เป็นภาพ นะ ให้เป็น ผลงาน ที่ ยิ่งใหญ่นะอย่างภาพดาวิดเนี่ยไม่ใช่ภาพนะคือ อย่างรูปปั้นรูปสลักดาวิดเนี่ยโอ้โห คนเห็นก็ทึ่งมากเลยนะ เพราะว่า ดูเหมือนมีชีวิตเนี่ยแล้วก็งดงาม แม้กระทั่งเส้นเลือดนี่ก็ที่ปูดโปนขึ้นมาก็คนก็เห็นด้วยสายตา แล้วคนไปถามว่าไมเคิลแองเจโลนี่เขา แกะสลักได้อย่างไร ได้ผลงานที่งดงามอย่างนั้น เขาบอกว่าเขาเพียงแต่เอาส่วนเกินออกไปเท่านั้นแหละ ภาพที่งดงามหรือว่า รูปที่งดงามนี่มันอยู่ใน ก้อนหินที่ดู ไม่สวยงามที่ดูขี้เหร่ แต่ข้างในเนี่ยนะมันมี รูปที่สวยงามซ่อนอยู่ สิ่งที่ช่างทำคือแกะเอาส่วนเกินออกไป พอแกะส่วนเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ รูปที่งดงามนะ ในการที่เรามาฝึกจิตเนี่ยก็เหมือนกันนะ ความรู้สึกตัวก็ดี นะสติก็ดีปัญญาก็ดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้จากการที่เรา จริงๆมันก็มีอยู่แล้วแล้วนะในใจของเรา เพียงแต่ว่ามันถูกครอบ หรือถูกคลุม นะ หรือถูกบดบังนะด้วยกิเลสด้วยอวิชชา ด้วยความหลง หน้าที่เราคือว่าเอา สิ่งเหล่านี้ออกมา พอเอามันออกมา ผลที่เกิดขึ้นคือนะความ ตื่นรู้นะ ความ สุขสว่างของใจหรือความเบิกบาน รวมทั้งการ นะมี ปัญญาแจ่มแจ้ง แต่ที่ มันยังไม่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะมันไม่มีในใจเรานะมันมี แต่มันถูก ห่อคลุมนะ หลายชั้นทีเดียวนะกิเลสอวิชชาความหลง ทางทิเบตนี่ก็เชื่อเลยนะว่าเนี่ยพอคนเราตายนะ ไอ้ชั้นของกิเลสอวิชชาเหล่านี้เนี่ย มันก็จะสลายไปทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้น จนกระทั่งจิตเนี่ย สว่างไสวเป็นจิตที่ ประกอบไปด้วยปัญญาความรู้แจ้ง แต่มันเป็นชั่วประเดียวประดาวนะ เป็นชั่วประเดียวประดาวเพราะ พอผ่านไปไม่กี่ขณะจิตมันก็กลับถูกห่อหุ้ม นะด้วยกิเลสด้วยวิชาเหมือนเดิม ก็เลยต้องนะ วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ นะ เพราะยังมีความหลงเพราะยังมีอวิชชา แต่เฉพาะตอนที่ตายเนี่ยนะตอนที่ ผ่านช่วง เรียกว่าแสงกระจ่างเนี่ย คือไม่ใช่แค่ความตายทางกายแค่หมดลมหัวใจหยุดเต้นแต่จิตมันก็ดับไปด้วย ตอนนั้นแหละนะมันเป็นช่วงสั้นๆที่ ไอ้กิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันเคยห่อหุ้มจิตเป็นชั้นๆก็สลายไป สิ่งที่ตามมาคือความสุขสว่างของจิต ซึ่ง เรียกว่า แจ่มแจ้งด้วยวิชาและปัญญา แต่สำหรับปุถุชนแล้วเนี่ยมันก็เป็นช่วงสั้นๆนะแล้ว อวิชชากิเลสก็ห่อคลุมใหม่ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะของพุทธศาสนาแบบวัชรยาน แต่ว่า สำหรับ การปฏิบัติของเราเนี่ยเราไม่ต้องรอนะให้ ตายไปก่อนนะถึงจะ เกิดการแจ่มแจ้งนะทางปัญญา เพราะว่าอวิชชามัน เสื่อมสลายไปจนหมดสิ้น เราก็ปฏิบัตินะ การปฏิบัติของเรานี่ก็ เพียงแค่ทำให้ไอ้ความ หลงนะมันไม่มีที่ตั้ง เราความหลงออกไป ความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้น แต่ถ้าว่ายังไม่เข้าใจตรงนี้เราก็ พยายามทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ ครูบาอาจารย์ก็สอนให้เราทำความรู้สึกตัวไป เริ่มตั้งแต่ว่า ตื่นเช้าขึ้นมาเก็บที่นอนก็รู้สึกตัว ขณะที่เก็บที่นอน ใจมีสติอยู่กับการ เคลื่อนการขยับ ของมือขณะที่เก็บ ผ้าห่มพับผ้าห่ม ถึงเวลาลุกนะเข้าห้องน้ำก็มีความมีสติมีความรู้สึกตัว อาบน้ำถูฟันก็มีความรู้สึกตัว ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะรู้สึกตัวต่อเนื่องหรอก มันก็ลืมตัวบ้าง บางทีก็เผลอคิดนะ ไปถึงงาน เผลอคิดไปถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วเมื่อวันก่อน บางทีก็นึกถึงโทรศัพท์อยากจะไปเปิดดูข้อความ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นนิสัยของคนนะ ส่วนใหญ่ก็ว่าได้ ตื่นขึ้นมาแล้วนี่ ไม่ถึง10 นาทีนะก็ต้องคว้าโทรศัพท์มาดูข้อความ กันเป็นส่วนใหญ่ ในการทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ เป็นธรรมดาแต่ว่า พอเราฝึกให้มีความรู้สึกตัวเนี่ยในด้านนึงก็คือการที่เรา ปัดเป่านะขับไล่ความหลงออกไป ด้วยการที่เรามีเอาจิตมาอยู่กับสิ่งที่เรากำลังทำ นะ อันนี้เรามีสติอยู่กับ กาย นะมีสติรู้กาย การที่เรามีสติรู้กายเนี่ยมันก็ทำให้ ความหลง มันเข้ามาครอบงำจิตไม่ได้ แต่พอสติดับไปความหลงก็จู่โจมขึ้นมาเลย แต่พอเรากลับมีสติใหม่ความหลงก็หายไป มันก็ เรียกว่า สลับกันแบบนี้แหละ แต่ถ้าว่าเราขยันทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะ ความรู้สึกตัวที่ มีต่อเนื่องก็ทำให้ความหลงมันเข้ามา ครอบงำเข้ามาบดบังจิตได้ยาก มันไม่ใช่แค่เพียงว่าต้องมา ทำในรูปแบบอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมไม่ว่าจะเป็นการสร้างจังหวะหรือการต่อลมหายใจ อันนั้นยังอาจจะเรียกว่าไม่สำคัญเท่ากับการที่เรา พยายามมีสติมีความรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน หลายคนบอกว่าโอ้ยไม่ค่อยมีเวลา ปฏิบัติในรูปแบบ แต่พอแนะนำว่า ให้มีสติมีความรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันก็บอกทำได้ยาก คือมันจะมีข้ออ้างอยู่เรื่อยๆทั้งที่ยังไม่ได้ลองทำหรือยังไม่ได้ทำเต็มที่ อันนี้มันก็เป็นความหลงอีกชนิดหนึ่งนะ ไอ้กิเลสก็ปรุงแต่ง นะเหตุผลข้ออ้าง แล้วเราก็หลงเชื่อมัน แต่พอเราไม่หลงเชื่อมันนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกแล้วในการที่จะ ปัดเป่า ปิดกั้นความหลง นะ ไม่ให้มารบกวนใจ แล้วพอปิดกั้นความหลงไม่ให้เข้ามารบกวนใจนะมันก็เหมือนกับเมฆที่มันหายไป ดวงอาทิตย์ก็สว่างไสวเหมือนเดิม ถ้าความหลงมัน เราขยับปัดเป่าไป อยู่เรื่อยๆต่อเนื่องมันก็มีความรู้สึกตัวต่อเนื่องตามมา แต่ถ้าว่ายังไม่รู้ว่าจะขจัดปัดเป่าความหลงอย่างไรก็ เอามาก็หันมาสร้างสติ มาสร้างความรู้สึกตัว ให้ต่อเนื่อง ก็แล้วกันนะ แล้วถ้าทำไปทำไปเนี่ยสิ่งที่มันมีแล้วในใจเราก็จะแสดงตัวออกมา แล้วก็จะ เป็นที่พึ่งพาอาศัยของเราได้ ไม่มีอะไรนะที่ จะมา ทำให้เรามีสติมีความรู้สึกตัวหรือมีความสงบได้ เพราะว่าทั้งหมดนี้มันมีอยู่แล้วในใจเรา สิ่งอื่นเป็นแค่ตัวช่วย เหมือนกับ ป่าที่ช่วยดึงความสงบที่มีอยู่แล้วในใจเราให้แสดงตัวออกมา หรือเหมือนกับผ้าห่มที่มันเพียงแค่รักษาความอบอุ่น ซึ่งที่จริงก็มาจากร่างกายของเรานั่นแหละ ถ้าเรารักษาสติรักษา ความสงบความรู้สึกตัวในลักษณะนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ สติความรู้สึกตัวความสงบเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถที่จะ ปกป้องเรานะไม่ให้ จมอยู่ในความทุกข์ได้